วันนี้ผมได้มีโอกาสนำเรื่องราวที่น่ากลัวสยองขวัญจากเพื่อนๆที่ส่งมาให้ผมทางเมลมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณเอ๋ครับเป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เรื่องราวนี้หลังจากที่ผมได้รับมาทางเมลผมได้ทำการเรียบเรียงเนื้อหาแล้วก็สรุปนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับเรื่องนี้สนุกมากยังไงเพื่อนๆลองรับฟังกันให้จบดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณเอนะครับ คุณเออายุประมาณห้าสิบปี อาชีพเนี่ยเป็นคนขับรถแท็กซี่ครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังเดิมคุณเอเนี่ยนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้มาเล่าให้ฟังกันครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกๆที่คุณเอย้ายเข้าไปอยู่ อยู่แถวย่านจรัญสนิทวงศ์ ต้องเท้าความแบบนี้ครับตอนแรกที่คุณเอย้ายเข้ามาในกรุงเทพใหม่ๆ ได้ไปพักบ้านคนที่รู้จักในย่านปิ่นเกล้าคือย่านใกล้เคียงกันนี่แหละครับ บ้านเนี่ยค่อนข้างจะเล็กแล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวอยู่แล้ว ตอนที่คุณเอเข้าไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะเกรงใจเจ้าของบ้านก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวถ้าเกิดตัวเองเริ่มทำงานได้สักเดือนสองเดือนตัวเองต้องรีบหาที่อยู่ใหม่ อยู่มาวันหนึ่งครับขณะที่ตัวเองเนี่ยได้ขับรถแท็กซี่อยู่ คุณเอ๋ได้เข้าไปส่งผู้โดยสาร ระหว่างที่เลี้ยวออกเนี่ยคุณเอ๋เลี้ยวผิดซอยครับ แล้วก็บังเอิญได้พบกับบ้านหลังหนึ่งเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นสภาพค่อนข้างเก่าเลยครับอยู่ที่ท้ายซอยซอยหนึ่ง ตัวบ้านดูค่อนข้างจะเก่ามากนะครับแต่คุณเอ๋ดูแล้วก็คงน่าจะพออยู่ได้ตอนนั้นตอนที่สังเกตเห็นครั้งแรกเห็นหน้าบ้านเขียนป้ายติดไว้ครับว่าให้เช่าราคาถูก แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อด้านล่างไว้เสร็จสรรพ ตอนนั้นคุณเอ๋เห็นว่ามันน่าสนใจดีครับบ้านหลังนี้ ก็เลยจอดรถเดินไปดูบริเวณหน้าบ้าน พบว่าซอยนี้มีทาวน์เฮาส์สี่หลังครับ มีเพียงบ้านต้นซอยเท่านั้นที่ดูจะมีคนอยู่ บ้านที่เหลือเนี่ยเงียบปิดเงียบเลยครับน่าจะไม่มีคนอยู่ โดยบ้านที่เขียนป้ายติดไว้ที่คุณเอ๋สนใจเนี่ยเป็นหลังริมสุดครับด้านใน เมื่อส่องดูแล้วก็พบว่าในบ้านดูค่อนข้างจะเก่าครับเป็นบ้านเปล่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์สักชิ้น เมื่อสำรวจสภาพโดยรอบแล้วทุกอย่างก็ดูโอเคครับอาจจะดูเก่าไปสักนิดนึงแต่ก็น่าจะพออยู่ได้ หลังจากนั้นคุณเอ๋ก็เลยจดเบอร์ครับแล้วก็ขับรถกลับออกมา ในช่วงเย็นวันนั้นคุณเอ๋ก็ได้โทรไปตามเบอร์ที่ตัวเองจดมา พบว่าปลายสายเป็นคุณป้าคนหนึ่งรับสายครับ คุณป้าบอกว่าตัวแกเองเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดมานานมากแล้วแกย้ายออกจากบ้านหลังนี้มานานมาก บ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่าครับที่ไม่ได้อยู่นานแล้วตัวแกเองก็เลยปล่อยเช่าครับราคาถูกมากราคา สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนตอนนั้นเมื่อได้ยินราคาครับคุณเอ๋ก็ตกลงเช่าในทันทีป้าบอกว่าให้โอนเงินผ่านบัญชีเอาเพราะว่าแกเนี่ยไม่สะดวกมารับเงินเอง ส่วนตัวกุญแจบ้านให้คุณเอ๋ซื้อกุญแจมาคล้องเองได้เลย หลังจากที่ตกลงเสร็จสรรพกันเรียบร้อย ก็โอนค่ามัดจำกันครับ วันต่อมาคุณเอ๋ก็เลยเข้าไปที่บ้านเพื่อทำความสะอาดบ้าน หลังจากเปิดประตูเข้าไปก็พบว่าตัวบ้านเนี่ยยังอยู่ในสภาพดี ด้านบนมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ส่วนด้านล่างก็จะมีห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำที่ด้านล่างด้วย ตอนนั้นก็เริ่มต้นทำความสะอาดบ้านทั้งหลังครับ เมื่อทำความสะอาดไปเรื่อยๆ ก็พบว่าบ้านเนี่ยฝุ่นค่อนข้างจะเยอะมาก อาจเป็นเพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่มานานมากแล้วครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จสรรพในบ่ายวันนั้นคุณเอ๋ก็ได้กลับบ้านไปครับกะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะย้ายเข้ามาอยู่ วันต่อมาคุณเอ๋ก็เริ่มย้ายของเข้ามาครับ โดยข้าวของที่ย้ายเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ มีเพียงที่นอนปิกนิก พัดลม แล้วก็เสื้อผ้าบางส่วนเท่านั้นเอง คุณเอ๋ตั้งใจว่าส่วนต่างๆของตัวบ้านที่เป็นกระจกจะต้องใช้ผ้าม่าน เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเปล่านะครับ ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์หรือสักชิ้นแม้แต่ผ้าม่านก็ไม่มี คุณเอ๋ก็เลยกะว่าจะใช้วิธีใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ ปิดไปก่อน เพื่อบังสายตาชั่วคราว กะว่าเดือนหน้าเนี่ยจะหาผ้าม่านมาใส่ คืนนั้นคุณเอ๋ก็เข้านอนที่ชั้นสองครับ ที่ห้องนอนใหญ่ด้านหน้า ในกลางดึกคืนนั้นเอง เวลาประมาณตีหนึ่ง คุณเอ๋เนี่ยต้องสะดุ้งตื่น เพราะว่าตอนนี้ได้ยินเสียงคนเดินที่หน้าห้อง และเสียงเสียงนั้นก็เหมือนจะเดินเข้าห้องน้ำไปครับ เป็นเสียงปิดประตูแล้วก็เสียงเปิดฝักบัว คุณเอ๋ค่อยๆเปิดประตูห้องนอนตัวเอง เพื่อดูว่าเสียงนั้นมาจากไหน ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นโจรหรือเป็นอะไรหรือเปล่า ถึงเข้ามาในบ้านได้ แต่เมื่อเปิดประตูออกไปดูก็พบว่าตอนนี้ประตูห้องน้ำปิดอยู่ครับ แต่ว่าเสียงฝักบัวที่ได้ยินเมื่อกี้เงียบไปแล้ว คุณเอ๋เอะใจมาก เพราะว่าตอนที่ก่อนเข้านอนเนี่ยตัวเองได้เปิดประตูทิ้งไว้ เพราะว่าหลังจากอาบน้ำเสร็จก็ต้องเปิดประตูเพื่อระบายความชื้นในห้อง คุณเอ๋ยืนดูประตูบานนั้นอยู่นานมากครับ แต่ก็ไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้น ตอนนั้นความรู้สึกมันสองจิตสองใจมากครับ คิดว่าควรจะทำยังไงดี ตัวเองก็อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวด้วย ถ้าเปิดเข้าไปดูแล้วเจอโจรจะทำยังไง หรือว่าถ้าไม่เจอจะทำยังไง ตอนนั้นในหัวมันสับสนไปหมดครับ แต่สุดท้ายความอยากรู้ก็เอาชนะทุกสิ่งจริงๆ คุณเอ๋ค่อยๆตัดสินใจเปิดเข้าไปดูครับ แต่สิ่งที่พบมันคือความว่างเปล่า พื้นห้องน้ำแห้งสนิท คุณเอ๋ได้แต่ยืนนิ่งครับ มองพื้นห้องน้ำที่มันแห้ง หลังจากนั้นก็เดินกลับเข้าห้อง เข้าห้องมาแล้วก็นั่งลงบนที่นอน คิดว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องอะไรกันแน่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้หรือว่าตัวเองจะหูฝาดไป คุณเอ๋ก็เข้านอนในคืนนั้นทั้งแบบนั้นครับ เช้าวันต่อมา หลังจากตื่นขึ้น คุณเอ๋ก็ออกไปขับรถตามปกติ แล้วก็กลับมาช่วงเย็นเช่นเดิม คืนนั้นเวลาช่วงหัวค่ำก็เข้านอนตามปกติเช่นเดิมครับ แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น และกลางดึกคืนนั้นคุณเอ๋ก็ต้องตื่นอีกครั้งครับเพราะเสียงเสียงเดิมมันดังขึ้นอีกแล้ว เป็นเสียงคนเดินตรงหน้าห้องแล้วก็ปิดประตูห้องน้ำมีเสียงเปิดฝักบัวตามมาเหมือนเมื่อวานเปียบเลยครับ คุณเอ๋นอนฟังแบบนั้นอยู่สักพักจนเสียงนั้นเงียบไป เมื่อฟังจนแน่ใจแล้วว่าไม่มีเสียงอื่น คุณเอ๋ก็เปิดประตูห้องออกมาดู ก็พบว่าคราวนี้ประตูห้องน้ำปิดเช่นเดิมครับ เมื่อเกิดขึ้นสองครั้งสองคราในสองคืนติดต่อกัน คราวนี้ตัดสินใจเปิดเข้าไปดูอีกครั้งครับ ทุกอย่างเหมือนเมื่อวานคือไม่มีอะไรผิดปกติ พื้นห้องน้ำว่างเปล่าด้านในไม่มีใครเลยครับหลังจากที่เจอเรื่องนี้มาสองคืนติดคุณเอ๋เนี่ยสงสัยมากแล้วก็เริ่มกลัวหน่อยๆได้แต่เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปประมาณ สี่ถึงห้า วันได้ คุณเอ๋บอกว่าได้ยินเสียงแบบนี้เกือบทุกวันครับเวลาเดิมคือเวลาตีหนึ่ง อาจจะมีบางวันที่ตัวเองนอนหลับลึกและไม่ได้ยินก็มีบ้างครับวันไหนถ้าเหนื่อยจะเป็นแบบนั้น ตอนแรกคุณเอ๋คิดว่ามาจากข้างบ้านหรือเปล่า แต่ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าบ้านหลังที่คุณเอ๋อยู่เนี่ยเป็นบ้านหลังริมแถมบ้านข้างๆอีกด้านหนึ่งก็ไม่มีคนอยู่ คุณเอ๋เลยคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้แน่นอนครับที่เสียงนี้จะมาจากบ้านหลังอื่น จนมาถึงคืนหนึ่งครับเวลาเดิมคือตีหนึ่ง คืนนี้คุณเอ๋ต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้งเพราะเสียงเดิมๆ เสียงเดินเสียงปิดประตูห้องน้ำแล้วก็เสียงเปิดฝักบัว แต่คราวนี้เสียงนั้นแปลกไปครับเพราะเสียงน้ำจากฝักบัวมันไม่ได้เงียบลงเหมือนเช่นทุกครั้ง คุณเอ๋ตัดสินใจลุกขึ้นเปิดประตูออกไปดู พบว่าตอนนี้ประตูห้องน้ำปิดครับ และมีเสียงจากฝักบัวดังอยู่ในห้องน้ำคราวนี้แน่ใจเลยครับว่าเสียงนี้มาจากห้องน้ำตัวเองแน่นอนใกล้ๆกันนี่เลยคุณเอ๋จ้องไปที่ประตูห้องน้ำยืนฟังอยู่หลายนาทีครับ แต่เสียงนั้นก็ไม่เงียบลงสักที ตอนนั้นกลัวมากเพราะไม่รู้ว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไรกันแน่ และสิ่งที่ตัวเองเจออยู่มันคืออะไรกันแน่ แต่ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างก็คงจะคาใจและก็ไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรต่อครับ คุณเอ๋ตัดสินใจจับที่ลูกบิดแล้วก็เปิดเข้าไป สิ่งที่คุณเอ๋พบทำให้คุณเอ๋ต้องช็อกแล้วก็ตกใจเป็นอย่างมาก คุณเอ๋พบผู้หญิงคนหนึ่งครับ ใส่ชุดนอนสีชมพูผมยาว กึ่งนั่งกึ่งนอนพิงฝาผนังอยู่ ที่มือด้านซ้ายพบเลือดไหลออกมาจำนวนมาก เลือดนองจากน้ำที่ไหลจากฝักบัว ทำให้พื้นห้องน้ำเต็มไปด้วยสีแดง ตอนนั้นคุณเอ๋ตกใจมากครับทำอะไรไม่ถูก ได้แต่จ้องไปที่ร่างร่างนั้น แล้วอยู่ๆสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ผู้หญิงที่นอนอยู่ตรงนั้นลืมตาขึ้นและจ้องมาที่คุณเอ๋ คุณเอ๋ตกใจมากครับ สายตาทั้งคู่เนี่ยจ้องกันเลย หลังจากนั้นคุณเอ๋ก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยครับ คุณเอ๋มารู้สึกตัวอีกทีในเวลาเช้า พบว่าตัวเองนอนอยู่ตรงระหว่างประตูกับห้องน้ำ ทุกอย่างตอนนี้ในเวลาเช้าทุกอย่างเป็นปกติเลยครับ ไม่มีร่างของผู้หญิงคนนั้นหรือภาพที่เห็นเมื่อคืน ตอนนั้นเมื่อรู้สึกตัวก็รีบลงมาที่ด้านล่างทันทีครับ แล้วก็ออกมายืนที่หน้าบ้าน ยืนงงว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สักพักคุณเอ๋ก็ได้ยินเสียงบางอย่างครับ ดังขึ้นที่บ้านหลังแรก พบว่าเป็นคุณป้าท่านหนึ่งกำลังปิดประตูรั้วเพื่อจะออกไปข้างนอก คุณเอ๋รีบวิ่งไปหาคุณป้าคนนั้นอย่างรวดเร็วครับ คุณป้าตกใจด้วยท่าทีของคุณเอ๋ที่ดูลุกลี้ลุกลน คุณเอ๋เริ่มแนะนำตัวครับ ว่าตัวเองเนี่ยเช่าบ้านหลังนั้นอยู่ ป้าบอกอ๋อ ที่ขับแท็กซี่ใช่ไหม เห็นรถจอดอยู่ ทั้งสองคนเนี่ยไม่เคยคุยกันนะครับ เพราะว่าคุณเอ๋มักจะออกไปขับรถตั้งแต่ตอนเช้ามืด คุณเอ๋บอกว่าตั้งแต่ผมย้ายมาก็เจอแต่เรื่องอะไรแปลกๆ และคุณเอ๋ก็เริ่มเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คุณป้าฟัง หลังจากที่คุณป้าฟัง คุณป้าก็อุทานออกมาว่า ยังอยู่อีกเหรอ เมื่อคุณเอ๋ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจครับ ถามคุณป้าว่าอะไรยังอยู่หรอครับป้า คุณป้าก็เลยเล่าให้ฟังครับ ว่าบ้านหลังนี้เดิมทีเป็นบ้านของครอบครัวคุณป้าคนนั้นแหละ คนที่คุณเอ๋โทรไป คนที่เสียเป็นลูกสาวของเจ้าของบ้าน ลูกสาวคนนี้เสียใจเรื่องการเรียนครับ เพราะว่าที่บ้านค่อนข้างจะคาดหวังแล้วก็กดดันตัวลูกสาวอย่างมาก เขาเลยตัดสินใจทำเรื่องที่น่าเศร้า กรีดข้อมือแล้วก็เสียชีวิตในห้องน้ำ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ป้าเจ้าของบ้านก็ทำใจไม่ได้ครับ ที่จะต้องอยู่บ้านหลังนี้ต่อ ก็เลยย้ายบ้านไปอยู่ที่ต่างจังหวัด หลังจากนั้นก็ปล่อยบ้านหลังนี้ให้คนอื่นเช่าครับ หลังจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็มีคนมาเช่าอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ได้ไม่นานก็ต้องย้ายกันออกไป ป้าบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ได้ถึงวันพระแหละ หลังวันพระพอเจอเขาก็ย้ายออก เขาอยู่กันไม่ได้หรอก เพราะเขาจะมาทุกวันพระ คุณเอ๋ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจครับ แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อวานน่ะคือวันพระ หลังจากนั้นคุณเอ๋ก็ทนอยู่บ้านหลังนั้นครับ ได้อีกหนึ่งเดือน เพราะว่าต้องเริ่มเก็บเงินนะครับ แล้วก็ต้องหาที่อยู่ใหม่โดยด่วน โดยวันไหนที่ตรงกับวันพระ คุณเอ๋จะเปลี่ยนกะครับ ไปขับรถกะกลางคืนแทน เพื่อหลีกเลี่ยงที่จะอยู่บ้านหลังนี้ในเวลากลางคืน และนี่คือเรื่องราวที่คุณเอ๋กรุณาส่งเรื่องนี้มาให้ผมได้อ่าน และก็ได้ทำการเรียบเรียงนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณคุณเอ๋มาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เรื่องนี้สนุกและก็ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมครับ ตอนสุดท้ายออกจะเศร้าและก็เห็นใจน้องผู้เสียชีวิตไปสักหน่อย แต่เนื้อหาโดยรวมแล้วทำให้ขนลุกได้อยู่ตลอดเวลา ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์เป็นของตัวเอง หรือว่าฟังเรื่องไหนจากใครเขาเล่ามา แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยได้นำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟัง ส่งเรื่องมาได้ที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปยังไงรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์กันด้วยนะครับ อยากฟังเรื่องแนวไหน อยากฟังเรื่องประมาณไหน คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลย เอาไว้ผมจะหาเรื่องราวสนุกๆและน่ากลัวสยองขวัญมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ